สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเชอรี่ชิลไกด์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชิลไลฟ์รายงานบรรยากาศสดๆ จากสถานที่จริง และพวกเราชิลไปไหนเหมือนเดิม เย่แล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยมาหัวหินหลายวันจนเกือบจะครบอาทิตย์แล้วใช่ไหมยังไม่ได้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศทะเลเลยโอ้นี่นะคะ วันนี้ก็เชอรี่เนี่ยก็จะพาเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่กำลังจะเลิกงานกันแล้วเนี่ยนี่มาเติมพลังหลังเลิกงานกันนะคะ ด้วยวิวทะเลแบบนี้นะคะ ที่หัวหินและบริเวณหาดที่เชอรี่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือหาดเขาตะเกียบนี่บางคนอาจจะเห็นแล้วก็รู้เลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังตรงนี้เป็นเขาตะเกียบเนาะนี่ก็จะมีเหมือนมีวัดมีอะไรอย่างนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ใครมาเที่ยวหัวหินเนี่ยบางคนก็จะไปที่เขาตะเกียบกันเนาะแต่ว่าบริเวณที่เชอรี่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหาดเขาตะเกียบก็คือได้บรรยากาศ2อย่างเลยนะคะ ทั้งทะเลทั้งภูเขานะคะ สวยๆก็บรรยากาศตอนนี้ก็คือ เย็นสบายมากเพราะว่าเราเนี่ยอยู่แบบติดหาดเลย แล้วก็เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาตอนนี้นะคะ ก็เชอรี่เนี่ยเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยเราจะเดินเข้าไปดูที่พักกันด้วยเนาะแต่ว่าตอนนี้เอาบรรยากาศทะเลสดชื่นนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันก่อนนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะเชอรี่ก็ยังคงอยู่ที่หัวหินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะอยู่อีก1วัน ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากจะฝากอยากจะแบ่งปันเนี่ยก็รีบบอกกันเข้ามาในนี้เลยนะคะเชอรี่ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชิมไปชิลแล้วก็มารายงานสดกันนะคะ มีอะไรแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกันได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ก็ทริปตะลุยหัวหินของเราเนี่ยก็ใกล้จะจบลงแล้วนะคะ ใครที่มี plan หรือว่ายังไม่มี plan จะมาหัวหินเนี่ยก็สามารถย้อนดูได้เลยนะคะชิลไลฟ์กับเชอรี่ชิลไกด์ที่ตะลุยหัวหินกันโหนี่เราแบบว่าเรามาอัปเดตหัวหินกันแบบสุดๆไปเลยถ้าเกิดว่าพูดถึงหัวหินเนี่ยก็จะขึ้นชื่อเรื่องความแบบว่าเป็นเมืองตากอากาศ เป็นเมืองที่พักผ่อนนะคะ ร้านอาหารคาเฟ่เนี่ยก็จะเยอะมากๆเลย เวลาเราหาข้อมูลเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โห เลือกไม่ถูก อันนั้นก็เด็ดอันนี้ก็ดังนะคะ ก็นี่เลยชิลไลฟ์ของพวกเราเนี่ยก็อาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะก็แบบว่าช่วยคิดช่วยตัดสินใจถ้าเกิดว่าใครแบบว่าสนใจนะคะ ก็มาดูรีวิวผ่านกับเชอรี่ได้เลยนะคะ ก็ย้อนดูนะคะที่ชิลไลฟ์ของเราเนี่ยเราก็มีไปทั้งที่พักที่กินหลายที่เลยนำบรรยากาศแบบสดๆมาฝากเพื่อนก็ดูกันแบบ3มิตินะคะ รวมถึงตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่ามีอะไรอยากบอกเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะเชอรี่ก็จะให้ข้อมูลเพื่อนๆนะคะ กันแบบว่า real time ไปเลยเนาะ แล้วสวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนึงนะคะ ที่เพิ่งเข้ามากันนะตอนนี้น่าจะกำลังเลิกงานกันแล้วใช่ไหมคะก็บรรยากาศตอนนี้เชอรี่ก็อยู่ที่หัวหินนะคะ เป็นชายหาดเขาตะเกียบนั่นเองนะคะ กว้างขวางใหญ่โตมากๆก็คือสามารถแบบว่าเดินเล่นนะคะชิมไม่ใช่ชิมดิชม กินเยอะเกินไปหน่อย <laughs> ชิมอะไรล่ะอะก็คือสามารถแบบว่าชมวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยได้เลยเนาะก็คือ feel ของการมาหัวหินเนี่ยอาจจะไม่ใช่การแบบว่าดำน้ำหรืออะไรนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละ ก็คือแบบใส่ชุดแบบสบายๆเนี่ยพริ้วๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินชมบรรยากาศ ชมลม ชมวิวแบบนี้นะคะ ก็เราก็มาหาเนี่ยเมืองตากอากาศแบบนี้ได้ที่หัวหิน หัวหินเนี่ยถ้าพูดถึงหัวหินนะคะ รู้ไหมคะว่าทำไมถึงชื่อหัวหิน เดิมทีแล้วเนี่ยหัวหินนะคะ ก็เขาจะมีอำเภอหนึ่ง ชื่อว่าอำเภอสมอเรียง ก็คือเป็นอำเภอที่อุดมไปด้วยแบบว่า หินเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยทีนี้เหมือนว่าแล้วก็เจ้าเมืองเนี่ยแบบเขาไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าพวกแบบว่าเจ้าคนในคนในสมัยก่อนนะเขาก็เห็นว่าเอ้ยเป็นเมืองที่แบบสวยดีน่าอยู่มีวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่ามาสร้างเหมือนสร้างที่พักแล้วก็ตั้งชื่อหาดแบบตรงนั้นน่ะว่าหัวหิน ตอนแรกก็เป็นหาดส่วนตัวนะคะ พอไปไปมาๆก็คำว่าหัวหินน่ะครอบคลุมอาณาจักรก่อเป็นอำเภอหัวหินจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็หัวหินเนี่ยก็กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวน่าอยู่นะคะ ของแบบทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศเลย ก็จะอุดมไปด้วยแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมากมายเนาะเพราะบรรยากาศแบบนี้ประเทศไทยเราเนี่ยแบบ มาเต็มนะคะ5ดาว มี 5 ดาวก็ให้ 5 ดาว มี 10 ดาวก็ให้ 10 ดาวเนี่ยค่ะก็จะมีการท่องเที่ยวลักษณะครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันคู่รักหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็สามารถแบบมาที่นี่ได้เลยนะคะสำหรับคู่ไหนที่แต่งงานแล้ว อยากจะมาฟื้นฟูวันๆเก่าๆเนี่ยก็มาที่นี่ได้นะคะสำหรับเพื่อนในชาวกรุงเทพเนี่ยก็ที่นี่ก็ง่ายๆเนาะเดินทางง่ายแป๊บเดียวนะคะ ขับรถมาสบายๆถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของกินเนี่ยก็ครบนะคะ ไม่แบบว่าไม่ได้มีแค่ซีฟู้ดเท่านั้นอาหารแบบทุกประเภทเนี่ยก็มีครบนะคะ และเรื่องที่พักก็เช่นกันแล้วก็วันนี้เชอรี่ก็มีอีกหนึ่งที่พักนะคะ ที่จะเอามาฝากเพื่อนๆกันเนี่ยเห็นที่อยู่ตรงเนี้ยคือจับเวลาถ้าให้เดินเข้าบ้านแบบเดินไปเลยนะ10 วิ <laughs> ถึงที่พักแล้วคือใกล้ใกล้มากๆเลยอ่ะคือแบบว่าบางทีอ่ะใช่ไหมแบบว่าเวลาเราดูรีวิวแบบหาที่พักอ่ะก็จะชอบแบบว่าบางทีที่พักเขาก็วางยาแบบว่าเคลมตัวเองว่าแบบติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องแบบเดินมาไกลแต่ว่าที่นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบว่าติดแบบติดจริงๆคือแบบว่าเดินออกมาก็เจอหาดแบบนี้ได้เลยจับเวลา10 วิคือเราแบบเดินถึงเลยนะคะ ก็นี่นะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะ ที่พักที่เราเห็นทางด้านนี้นะคะ ก็คือบ้านกางมุ้งนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของบ้านกางมุ้งนี่ก็จะใช้โทนสีขาวเป็นหลักนะคะ บ้านขาวๆกระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆน่ารักตรงนี้นะคะ ก็คือบ้านกางมุ้ง ในส่วนของบ้านกางมุ้งเนี่ยก็จะมีแบบว่ามี2แบบ สองวิวให้เราเนาะก็อย่างตรงที่เห็นด้านเนี้ยคือติดทะเลก็จะเป็น sea view นะคะ หรือว่าก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือก็จะเป็นแบบติดถนนก็มีนะคะ ก็เรียกได้ว่าส่วนตัวคือไฮไลท์ของที่เนี่ยก็คือเราจะได้แบบชายหาดส่วนตัวไปเลยอย่างเมื่อกี้นี้เห็นไหมที่เชอรี่อยู่ตรงเนี้ยคือแบบมันจะไม่ค่อยวุ่นวายนะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่ ผู้เข้าพักที่เนี่ยก็จะชื่นชอบมากๆนะคะ แบบว่าเป็นเรื่องของความแบบสงบ แล้วก็แน่นอนว่า feeling home เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำไมบ้านกางมุ้งเนี่ยถึง feeling home เพราะว่าคือเขาตกแต่งเป็นแบบสไตล์อยากให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสบายแบบว่าเป็นการพักผ่อน ลองคิดดูว่าเราทำงานอะเหนื่อยมาทั้งปี มีเรื่องแบบโอ้ยปวดหัวมากมายใช่ไหมคะ บ้านกางมุ้งเนี่ยเขาก็แบบว่าออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยปลดปล่อยความสุขนะคะ ก็ในหนึ่งรอบปีก็หาบรรยากาศแบบนี้กันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเห็นที่กำลังเดินเดินอย่างนี้ฉันกำลังจะเข้าบ้านแล้วก็ทางด้านนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านกางมุ้ง นี่ด้านนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ one bedroom คือเป็น sea view เหมือนกันนะคะ เป็น one bedroom นะคะ ราคาเริ่มต้นที่เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง high season นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วง low season เนี่ย ก็จะเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็นอกจาก one bedroom แล้วเนี่ย ก็ยังมีแบบ two bedroom ด้วยสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวใหญ่ หรือว่ามากับแบบกลุ่มเพื่อนสองครอบครัวเนี่ย ตรงนี้เขาก็มีให้เหมือนกันเนาะ นี่ก็จะมีพื้นที่นั่ง มีแบบว่า beach bed ให้เราแบบว่ามาชิลกันได้ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะ ก็แบบมีความส่วนตัว แล้วก็นี่มีการแบบว่ามีทรายอยู่ในพื้นที่ด้วย ฟินไหมจะรู้สึกแบบว่าเราแบบใกล้ชิดทะเลมากๆแบบว่าตื่นมาเนี่ย ก็ได้เจอบรรยากาศแบบวิวทะเลแบบนี้เลยนะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของบ้านกางมุ้ง เป็นส่วนของ one bedroom แบบ sea view ทีนี้เดี๋ยวไว้เชอรี่กำลังจะพาไปดูแบบว่า two bedroom บ้างก็คือเป็นห้องแบบว่าเป็น top ของที่นี่เลย ก็จะเป็นห้องอีกราคาหนึ่งนะคะ คือห้องที่สวยที่สุดของที่นี่ เป็นห้องขนาดใหญ่ เป็นแบบ 2 ห้องนอนสำหรับแบบว่าครอบครัวที่ครอบครัวใหญ่มากันทั้งบ้านเลย คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสามารถมาได้นะคะ ที่นี่บ้านกางมุ้งเป็นไง ลักษณะการตกแต่งก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราเนี่ยอยู่ในบ้านตัวเอง นะคะ ก็เป็นแบบของที่นี่แหละเนาะเขาถึงได้ใช้คำว่าบ้านแบบว่าบ้านกางมุ้งนะคะ ที่นี่เลย ไปก็เดี๋ยวแวะทักทายเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเชอรี่กำลังจะพาไปดูห้องพักนะคะ ของบ้านกางมุ้งเป็นห้องแบบ top นะคะ ก็คือแบบ two bedroom นั่นเองนะคะ ก็เป็นที่พักที่เรียกได้ว่าติดหาดเลย แต่ว่าดีมากๆเลยแบบว่าเดินไปแป๊บเดียวเนี่ย จากตรงนี้มองเห็นใช่ไหมด้านหลังเชอรี่เนี่ยก็เป็นหาดเขาตะเกียบแล้วเดินหาง่ายมากๆ ส่วนพิกัดนะคะก็ อาจจะบอกยากนิดนึง แต่เอาเป็นว่าอยู่บริเวณเขาตะเกียบคืออยู่ใกล้เลยอะนะคะ ก็จะอยู่ถ้ารู้จักร้านเจ๊เขียวซีฟู้ดเนี่ยอยู่ข้างกันเลย หาได้ไม่ยากนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ เดี๋ยวแวะทักทายเพื่อนๆแป๊บนึงมากันเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะคุณไหม ไปพักมาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณหมายรีวิวเร็ว คุณบุราลา คุณยาดานะคะ อยากให้มาคุณประจักษ์อยากไปพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนจะมาก็เราไปดูรีวิวพร้อมกันเลยเนาะคุณประจักษ์คุณวรวุฒิบรรยากาศสวยดีใช่ค่ะ เพราะว่าเดินออกไปก็คือเจอชายหาดเลยนะคะ เป็นชายหาดเขาตะเกียบนั่นเองนะคะ คุณชิวคอฟฟี่นะคะน่าพักมากบ้านกางมุ้งถูกต้อง ก็เนี่ยแหละ ก็เป็นอีก choice หนึ่งเนาะเพราะเชอรี่แบบเห็นอะไรดีก็อยากแบ่งปันเพื่อนๆ <laughs> นะคะ นี่เรากำลังจะเข้าไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าตัวสูงสุดของที่นี่ นี่รู้สึกเหมือนเข้าบ้านไหม ย้ำอีกรอบว่านี่เราไม่ได้แบบอยู่บ้านตัวเองนะคะ อันนี้เป็นรีสอร์ทบ้านกางมุ้งทาดา เข้ามาเลยเข้ามาเลย สวัสดีค่ะคุณจอย คุณสุมาลี คุณฟ้า คุณณัฐมนแล้วก็คุณโอนะคะ นี่นะคะ ตรงภายในนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในห้อง type ก็คือ two bedroom ของบ้านกางมุ้งนะคะ ก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้ที่เห็นอยู่ ก็คือจะมีโทรทัศน์มีตู้เย็นอะไรเงี้ย ก็ครอบครัวเนี่ยก็สามารถมานั่งพักร่วมกันนะ ก่อนจะเข้านอนก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ และที่สำคัญคือก็สามารถแบบเสริมเตียงได้ด้วยเนาะก็อันนี้แล้วก็เขาก็จะจัดให้นะคะ มีที่นั่งมากมายนี่ มีการตกแต่งแบบน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ แล้วก็ คือจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็คือการตกแต่งที่เนี่ยเขาจะเน้นความแบบว่าเรียบนะคะ ก็คือจะใช้สีขาวเป็นหลักนี่ดูจากแบบว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างจะเป็นสีขาวไปหมดเลย แล้วก็จะมีสีฟ้านะคะ อย่างอันนี้เป็นหมอนน่ารักน่ารักนี่ก็จะใช้สีฟ้ามาตัดเพื่อไม่ให้มันจืดเกินไปนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงรู้สึกไงรู้สึกสบายมันจะรู้สึกแบบว่าสบายตานะคะ ตรงด้านนี้ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ นี่แล้วก็นี่เลยตัวนี้ก็เป็นที่มาของที่นี่ก็คือบ้านกางมุ้งเพราะเขาบอกว่า เขาเนี่ยมีมุ้งมากางให้อย่างนี้เลย นี่เป็นที่มาของชื่อบ้านกางมุ้งนะคะ ตรงนี้น่ารักมากๆเลยแบบว่ามีความสวีทหวานแหววนะคะที่นี่ นะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้านี้นะคะ ที่เชอรี่พามาดูเนี่ยเป็นห้องพักแบบว่าติดทะเล ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น type ของที่เนี่ยที่ไม่ติดทะเลเนี่ย ก็ราคาเพียงแค่พันต้นๆเท่านั้น คือราคาที่เนี่ยโอเคเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนเนาะก็ที่นี่เป็น two bedroom ใช่ไหมอันเนี้ยเป็นห้อง bedroom อันแรกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องอีกส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ นี่ <laughs> อุ๊ย อันนี้นะคะผ้าม่าน ผ้าม่านนี่เป็นประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ใช่นั่นพม่า <laughs> เอาสักนิดนึง นะคะนี่เขามาแล้วเย่อันนี้ก็เป็น อีกห้องหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะคือด้วยความที่เขาใช้สีขาวอ่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าสบายอ่ะคือสบายจริงๆคือไม่รู้จะบอกความรู้สึกบอกเล่าตรงนี้ยังไงแต่มันรู้สึกว่ามันเป็นความพักผ่อนจริงๆอ่ะแบบพักผ่อนอ่ะมันต้องที่นี่คือพักผ่อนคือสำหรับคนที่อยากได้แบบเนี้ยนะคะก็คือตื่นมาแบบได้รับวิวทะเลก็นี่นะคะชลีก็แนะนำไว้เนาะบ้านกางมุ้งนะคะเดินทางก็ง่ายแล้วก็ราคาเนี่ยก็เอื้อมถึงด้วยตรงบริเวณห้องที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นห้องตัวท็อปของที่นี่นะคะก็คือเป็นห้องแบบขนาดใหญ่เนาะก็จริงๆแล้วราคาที่เนี่ยเริ่มต้นอ่ะ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะแต่ว่า 1,000 บาทเนี่ยจะเป็น1,000 กว่าบาท 1,000 ต้นๆอ่ะจะเป็น type ที่ไม่ได้ติดทะเลแต่ถ้าเกิดว่าติดทะเลเริ่มต้นในช่วงเนี้ยช่วงนี้มันเป็นแบบ high season นะคะก็ 4,000 บาทนะคะเป็น one bedroom เนาะก็อย่างเป็นช่วงต้นที่เชอรี่พาเพื่อนๆไปเดินมาดูเมื่อกี้นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ย้อนไลฟ์เราไปดูได้เลยนะคะเมื่อกี้เชอรี่พาเพื่อนๆไปดูแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ใครที่เคยมาที่นี่ก็มารีวิวมาบอกเล่ากันได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะส่วนfacility อื่นๆของที่นี่นะคะก็คือเราเนี่ยสามารถมาปาร์ตี้ปิ้งย่างได้ก็คือเขาเนี่ยมีเตาให้เช่านะคะก็เราสามารถซื้อของสดนะคะแล้วก็มาปิ้งย่างนี่ตรงพื้นที่ด้านนอกตรงนี้เลยนี่ก็เขาเนี่ยราคาเช่าเตาก็เพียงแค่150 บาทเท่านั้นนะคะมาพร้อมถ่านเลย ก็จะได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะก็คือห้องพักของซีวิวทั้งหมดอ่ะจะมีพื้นที่แบบว่าเหมือนเป็นระเบียงติดหาดแบบนี้นะคะก็ตรงนี้เชลี่อยู่ห้องที่มันเป็น two bedroom ใช่ไหมก็เลยตรงนี้ก็เลยจะกว้างขวางหน่อยก็คือสามารถแบบจุคนได้เยอะนะคะก็จะมองเห็นทะเลเลยและตื่นมาก็เห็นเลยนะคะเพราะว่าตรงส่วนที่ติดหาดเขาก็ใช้กระจกแบบบานใหญ่ก็คือเราสามารถแบบมารับบรรยากาศทะเลแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ นะคะสวัสดีเพื่อนๆนะคะก็บรรยากาศฟินๆทะเลทะเลแบบนี้ที่ลี่อยู่เนี่ย ก็เป็นที่บ้านกางมุ้งนะคะบริเวณเขาตะเกียบนะคะก็อยู่ใกล้กับเจ๊เขียวซีฟู้ดเนาะ <laughs> นั่งแช่เลยได้ไหม <laughs> นะคะสวัสดีค่ะคุณฝ้ายคุณแสงสิริ คุณแสงสิริเท่าไหร่ล่ะคะก็ราคานะคะเริ่มต้นก็ถ้าเกิดเป็นแบบ แบบไม่ติดทะเลนะคะก็ 1,000 กว่าบาทนะคะ
พันกว่าบาท
มีทั้ง 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะคะคือราคาไม่แพงแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ติดทะเลแบบนี้นะคะก็ 3,000 เท่านั้นเราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้แล้วแบบฟินๆเลยคือเห็นวิวทะเลแบบนี้นะคะเริ่มต้นที่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ก็แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้นะคะเป็น high season เนี่ยถ้าเกิดเป็น sea view เนี่ยก็จะ 4,000 กว่าบาทนี่ตื่นมาก็ได้ชมบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะมีแบบว่าแสงจากพระอาทิตย์เนี่ย มาปลุกเรานะคะ สบายมากเลยมองเห็นเขาตะเกียบด้วยจากที่พักเราเอง นี่มาดูได้นะคะ ตรงด้านหน้านี้ที่เป็นภูเขานี่ก็คือเขาตะเกียบนั่นเองค่ะ <laughs> คุณฝ้ายโอ้โหอยากน่าไปมากๆเลยค่ะก็แนะนำไว้เนาะฝากไว้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะแบบว่าเป็นตัวเลือกเนาะเผื่อเพื่อนๆแบบว่าอยากจะมาเที่ยวหัวหินแล้วก็ยังไม่รู้จะไปพักที่ไหนเนาะวันนี้เชอรี่ก็พามาดูให้เห็นแบบกับตาเลยคุณทาเคชินะคะตอนนี้ลี่อยู่ที่บ้านกางมุ้งนะคะเป็นรีสอร์ทน่ารักนะคะก็เป็นสไตล์ feeling home นะคะสีขาวให้ความรู้สึกแบบว่ามาพักผ่อนนะคะ คุณทั้งรักเธอไปมาแล้วค่ะสวยมากเนาะใช่ไหมคะคนที่มานี่เพื่อนๆมีแต่มาบอกเล่าแบบถึงความสวยงามความแบบสะดวกสบายทั้งนั้นเลยจริงนะคะก็จากที่เดินดูก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่อยากทำอะไรหลักอยากอยู่เฉยๆ <laughs> มันแบบมันสบายมากจริงคุณฟอ 3,000 กว่าบาทพักได้กี่คนคะก็อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ติดทะเลเนาะเป็นแบบ one bedroom เดี๋ยวไว้เอารายละเอียดมาให้นะคะก็คือเป็น one bedroom อะค่ะพักได้2คนแต่ก็เสริมเตียงได้อะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ห้องนอนนอนได้กี่คนคะก็อย่างถ้าเอาที่เชอรี่อยู่นะคะอย่างวันเนี้ยคือนอนได้คือมันเป็นห้องเป็นบ้านที่มี2ห้องนอนห้องนอนหนึ่งก็นอนได้4คนนะคะแต่ว่ายังเสริมเตียงได้อีกคือนอนได้คิดว่า6อะสุดๆนะแบบสุดๆก็คือ6นะคะไม่งั้นก็จะอึดอัดเกินไปเนาะ แล้วก็นี่ตรงนี้คือนั่งอยู่แบบหน้าบ้านพักตัวเองเลยอะส่วนตัวมากเลยอะดีอะแบบว่าไม่ต้องแบบไปใช้พื้นที่ส่วนกลางกับใครนะคะก็ตรงนี้เลย นี่ก็มีแบบคนเขาก็มาทำแบบกิจกรรมกันเยอะแยะเลยนะคะกับทะเลเอ้ยมีบานาน่าโบ๊ทแล้วก็นี่มีน้องเขามาเล่นก่อทรายกันมีขี่ม้านะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบที่ สบายนะคะที่หัวหินอันนี้ก็ฝากไว้เนาะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่บ้านกางมุ้งเนาะ สวัสดีค่ะคุณกุ้งกิ้งนะคะจะได้อยู่ที่บ้านกางมุ้งนะคะ คุณธิดาอยู่หัวหินเหมือนกันไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะคุณธิดามาเล่าให้ฟังบ้างนะคะคุณเฟรมอยากไปจังเลยวิวสวยจริงค่ะวิวสวยค่ะที่พักในห้องก็น่ารักนะคะก็เนาะมาเที่ยวแบบนี้นะคะไหนๆเราก็มาเที่ยวทะเลแล้วนะคะจริงๆแล้วแบบว่า มันก็ ที่พักเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะ ในความรู้สึกของเชอรี่นะว่าที่พักเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แบบว่ามาเติมเต็มแบบความสุขของการเที่ยวเราเวลาเราไปเที่ยวอ่ะเราไปที่เที่ยวที่มันแบบฟินๆแล้วใช่ไหมแบบว่าที่พักอ่ะก็เป็นอีกทางนึงอ่ะที่สามารถแบบว่าทำให้ความฟินเรามันพุ่งไปถึงแบบจุดสูงสุดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวลาเพื่อนเลือกที่พักอ่ะก็แบบว่าอยากให้ละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆนะคะอย่างแบบเชอรี่อย่างเงี้ยแบบพาเพื่อนๆไปตลอนมาใช่ไหมเวลาเราได้เข้าที่พักแบบว่าแบบโอ๊ย เห็นแล้วมันแบบโอ๊ยว้าวอ่ะมันจะรู้สึกว่าเอ้ยหายเหนื่อยอ่ะมันแบบมันสบายมันสามารถแบบฟื้นฟูพลังเราได้จริงๆนะคะก็นี่ก็พามาชมนะคะบ้านกางมุ้งอีกหนึ่งที่แนะนำ
คุยหน่อยคุยหน่อย
แล้วจริงๆก็ยังมีที่อื่นอีกเยอะแยะเลยนะคะมันจะมี อะไรนะที่เชอรี่ไลฟ์มาหลายๆวันถ้ามีเพื่อนๆที่ติดตามอยู่เนี่ยก็มีหลายที่เลยที่เชอรี่เอามาฝากนะคะก็คือพวกเราชาวชิลไปไหนเนี่ยคือพักรูปแบบแบบทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นโฮสเทล hotel โรงแรม1 2 3 4 5 ดาวแบบคือเราไปมาหมดเลยนะคะก็เก็บมาฝากเพื่อนๆกันนะคะและที่สำคัญคือเราก็มาไลฟ์กันแบบ real time ไปเลย
น่ารักอะ
นะคะ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เราก็คงทำปิ้งย่างกัน <laughs> เนาะ
อยากไปกิน
ปิ้งย่างทะเลซีฟู้ดนะคะแล้วก็ตรงนี้อยู่ใกล้แบบเจ๊เขียวด้วยคืออ๋อแล้วก็ที่รีสอร์ทอาจจะไม่มีมื้อเที่ยงไม่มีมื้อเย็นให้นะคะอุ้ยแต่ไม่ต้องกังวลค่ะอยู่หัวหินไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกินคือหัวหินนี่คือแบบร้านอาหารนี่แบบงอกงอกงอกงอคือเยอะไปหมดเลยนี่อันนี้เป็นร้านหมึกย่างเคลื่อนที่ <laughs> นะคะน่ารักโอ้ยมีน้องเขาโหนอยู่ข้างหลังด้วยนี่เป็นร้านหมึกย่างอ๋อ
น่ายกล้อ
คือแบบว่าบริการถึงที่เลย นะคะ
น่ารักเนาะ
ก็เป็นบรรยากาศที่แบบดีใช่ไหม เวลาหันไปแล้วรู้สึกว่าโอ้แบบชื่นใจอ่ะ ดีจัง
เรียกคุยหน่อย
นะคะแล้วก็
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
สวัสดีค่ะ คุณ วรุณรัตน์เคยโทรไปเต็มประจำจริงค่ะ
วันนี้ก็เต็ม
วันนี้ก็เต็ม <laughs> เกือบนี่ก็เกือบไม่รอดแล้วนะคะวันนี้ก็จริงๆเราก็เต็มเนี่ยเลยพาไปดูห้องอื่นไม่ได้นะคะนี่ก็เลยพาได้ดูแต่ห้อง top ของที่นี่นะคะทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะมายิ่งช่วงนี้เป็นช่วงแบบเข้าสู่หน้าร้อนแล้วอะทะเลก็เป็นแบบว่าเป็นสถานที่เที่ยวแบบว่าต้นๆแบบว่าถ้าใครคิดจะมาเที่ยวช่วงหน้าร้อนก็ต้องทะเลใช่ไหม นั่นแหละก็ต้องรีบโทรจองเลยนะคะที่นี่ก็รีบกริ้งกันเข้ามาวางแผนกันดีๆนะคะ walk in ก็คิดว่าแนวโน้มเฮลน่าจะสูงเพราะว่าที่เนี่ยแบบว่าราคาโอเคนะคะสำหรับวิวอย่างเงี้ยเนาะก็ฝากไว้นะคะบ้านกางมุ้งนะคะรีสอร์ทน่ารักสวัสดีค่ะคุณแอนราคาเท่าไหร่คะก็ที่นี่นะคะก็จะแบ่งเป็น2 type ด้วยกันก็คือจะมี type ที่ sea view เลยก็คืออย่างที่เชอรี่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นติดทะเลนะคะซึ่ง sea view เนี่ยก็จะมีทั้ง one bedroom แล้วก็ two bedroom ถ้า one bedroom เนี่ยก็เริ่มต้นเอาช่วงนี้นะคะก็ที่ 4,000 บาทแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น two bedroom เนี่ยก็จะ 6,000 บาทนะคะที่นี่นะคะ 6,000 บาท 7,000 บาทนะคะราคาก็จะแกว่งตามเทศกาลยังไงกริ้งเข้ามาก่อนละกันเนาะเพื่อความชัวร์แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้แบบว่าไม่ต้องการว่าจะตื่นมาเจอทะเลเลยแบบว่ายอมเดินอีกนิดนึงข้างในเขาก็จะมีที่พักอีกนะคะที่พักก็1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ1,000 2,000 กว่าบาทก็โทรเข้ามามีให้เลือกหลากหลายเอาเป็นว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการแน่นอนเลยนะคะ ก็คุณมายุรีนะคะตอบคำถามไปเรียบร้อยแล้วเนาะคุณหาไทยรัฐไม่มีสระว่ายน้ำใช่ไหมคะใช่แล้วตรงนี้ไม่มีสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีสระว่ายน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ก็คือ ทะเลอยู่ตรงนี้แล้วนะคะไกลมากๆแล้วก็รับรองว่าฟินกว่าสระว่ายน้ำแน่นอนที่เนี่ยที่เขาไม่มีสระว่ายน้ำอ่ะเพราะว่าเนี่ยมีทะเลอยู่แค่เอื้อมคือถ้าสมมติว่ากระโดดลงไปตอนนี้ให้จับเวลาเลเชอรี่วิ่งถึงทะเลภายใน3 วิเลยนะ <laughs> นะคะคือมันใกล้มากๆเลยนะคะตรงนี้เขาก็เลยไม่มีสระส่วนกลางซึ่งไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเรามีทะเลแล้วก็ไม่มีสระว่ายน้ำไม่ต้องกลัวนะคะแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะคะก็มีอยู่ในแคปชั่นรวมถึงภาพนิ่งนะคะเดี๋ยวเชอรี่จะเอาไปโหลดไว้ในโพสต์ที่ชิลไปไหนอีกทีหนึ่งก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ติดตามพวกเราไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเอารายละเอียดไปให้ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศแบบรายงานสดกันไปก่อนเนาะค่ะคุณนิสโมแจมอีกแล้วใช่แล้วนะคะก็เราคัดสรรมาเพื่อคุณจริงๆนี่คำเคลมของเว็บไซต์เรานะคะที่กินที่เที่ยวที่พัก คัดสรรสำหรับคนรักความชิล <laughs> ใช่อันนี้ที่กินที่เที่ยวที่พักคัดสรรสำหรับคนรักความชิลก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคำสร้อยของพวกเราชิลไปไหนคือเราคริสมาแล้วนะคะแล้วเอามาให้เพื่อนๆเอามาแบ่งปันกันเพื่อนๆก็มีอะไรก็บอกพวกเราได้นะคะเพราะเราจะตามไปชิลแล้วก็มารายงานสดแบบนี้นะคะ
มีบ้านนอนหมู่ด้วยนะ
คุณมายุรีเบอร์โทรอยู่ในแคปชั่นนะคะก็กริ้งเข้ามาได้เลยมาจองคุณใบบัวที่คุณเชอรี่พักได้กี่คนคะก็
ปกติสี่
บ้านอย่างบ้านที่เชอรี่อยู่อันนี้คือเป็นบ้านแบบว่า top ขนาดใหญ่ของเขานะคะก็คือมีแค่หลังเดียวนะอันนี้ก็มี2ห้องนอนก็คือจะพักได้4คนแต่ว่าด้วยความที่บ้านเนี่ยใหญ่โตมีพื้นที่ส่วนกลางก็สามารถเสริมเตียงได้อีก2เตียงก็คือพักได้6คนเลยยังได้สบายๆอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดโดยพื้นเพแล้วเนี่ย4คนแล้วก็เพิ่มจนสูงสุดคือ6แถมยังมีพื้นที่ส่วนกลางให้นั่งชิลอีกด้านในก็มีด้านนอกก็มีแบบนี้นะคะมาปิ้งย่างมาปาร์ตี้กันแบบมาชิลกันได้แบบจนถึงเช้าเลย
มีบ้านหลังใหญ่ด้วยนะ
นะคะก็จริงๆแล้วก็มีบ้านมีอีก type หนึ่งนะคะเป็น type พิเศษก็คือสำหรับคนที่มาเป็นแบบเป็นกลุ่มใหญ่ก็คือเป็นบ้านเลยเป็นบ้านเอาไปให้ทั้งหลังเลยนะคะที่บ้านกางมุ้งพักได้10คนนะคะอันนี้ก็สำหรับแบบว่ากรุ๊ปมาเป็นกรุ๊ปแบบว่าใหญ่โตนะคะเป็นแก๊งเพื่อนอะไรอย่างนี้มาที่นี่ได้เนาะก็กริ้งเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยก็จะแกว่งตามเทศกาลนะคะแต่ก็เริ่มต้นเนี่ยก็เพียงแค่1,000-2,000 เท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้ติดทะเลก็ 3-4,000 เท่านั้นก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะที่นี่บ้านกางมุ้งแล้วก็เบอร์โทรอยู่ในแคปชั่นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณกิ๊ก <laughs> มีการชวนเพื่อนนะคะคุณใบบัวไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามนะคะตอนนี้ก็สอบถามเข้ามาเลยนะคะก็เปิดโอกาสให้สอบถามทุกอย่างนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นวิวนะคะหาดเขาตะเกียบ มาเที่ยวหัวหินก็นะคะหนีไม่พ้นทะเลนะคะแบบนี้ ทะเลแต่ละที่เนี่ยก็จะมีความแตกต่างไม่เหมือนกัน อย่างหัวหินเนี่ย
พรุ่งนี้จะกลับแล้ว
เป็นเมืองแบบเมืองตากอากาศมาเที่ยวทะเลที่หัวหินน่ะก็ไม่มีอะไรมากนอกจากแบบนั่งชิลๆแบบนี้นะคะอย่างดีก็เดินเนี่ยอาจจะเห็นได้ว่าเนี่ยคนแบบเดินไปเดินมาก็อาจจะแบบบางคนที่ไม่เคยมาเที่ยวทะเลก็จะรู้สึกว่าเดินทำอะไรกันอะไรเงี้ย คือมันสบายนะบางทีแบบเดินแบบเอารู้ตัวอีกทีนึงคือข้ามจังหวัดไปแล้ว คือแบบมันสบายมากจริงๆคือแบบลมมันเย็นมันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเราได้ผ่อนคลายได้แบบปล่อยความคิดขึ้นไปอะไรเงี้ยคือก็โอเคนะคะก็ฝากเมืองหัวหินไว้กับเพื่อนๆเนาะที่แบบว่าช่วงนี้แบบน้องๆอ้อแล้วก็น้องๆเนี่ยช่วงนี้ปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมนะคะถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะไปพักผ่อนนะคะปีนึงก็ไปพักผ่อนกันทั้งครอบครัวหน่อยละกันนะคะก็ฝากไว้นะคะหัวหินนะคะก็เป็นเมืองน่ารักน่ารักนะคะของกินน่ะรับรองว่าโดนใจทุกคนแน่นอน
ใครบอกฝนตกที่ไหนคะ
ไม่ได้ถูกใจแค่วัยรุ่นเท่านั้นนะคะกลุ่มครอบครัวหรือผู้ปกครองเนี่ยก็จะชอบหัวหินมากนะคะเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อรองรับการท่องเที่ยวจริงๆนะคะ ฝนตก ไหมคะที่นี่ที่ฝนตกมากค่ะอ๋อตอนนี้นะคะฝนไม่ตกนะคะที่เรามายังไม่
เขาตะกรวดเขาตะเกียบไม่ตก
เขาตะเกียบตอนนี้ที่เชอรี่อยู่ที่เขาตะเกียบไม่ตกนะคะ
น้องอยู่ที่ไหนคะ
ยังไม่ตกนะคะไม่แน่ใจว่าคุณลูกพระธาตุอยู่ที่ไหนนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่เชอรี่อยู่ไม่ตกนะคะสบายดีอากาศกำลังเย็นเลย
แต่กลางวันร้อนมาก
<laughs> ชอบนะคะกลางวันก็อาจจะร้อนนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยเราเนี่ยก้าวสู่หน้าร้อนอย่างจะเต็มตัวแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้อากาศกำลังสบายเลยโอเคลมพัดมันดีตรงที่มีลมพัดนั่นแหละแล้วก็ไม่เหนียวตัวด้วยรู้สึกแบบโอเคเลยอะสบายไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ ค่ะก็ย้ำอีกรอบนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะคะตอนนี้เชอรี่อยู่ที่บ้านกางมุ้งนะคะเป็นที่พักน่ารักนะคะเป็นสไตล์ feeling home นะคะ
ริมหาด
ก็ ตอบโจทย์ครอบครัวคู่รักหมดเลยนะคะราคาก็ไม่แพงนะคะก็เดี๋ยวเชอรี่จะเอารายละเอียดไปหล่นให้เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือสำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาเที่ยวหัวหินสามารถย้อนไปดูข้อมูลที่เชอรี่พาเพื่อนๆไปเที่ยวได้เลยนะคะเพราะว่าที่พักที่กินรวมถึงตลาดเนี่ยเชอรี่ก็ไปเก็บมาให้เพื่อนๆหมดแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งได้เนาะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะแล้วก็เชอรี่ก็พรุ่งนี้ยังอยู่อีกวันหนึ่งก็เดี๋ยวรอดูกัน
อ๋อน้องอยู่ เกิดพรุ่งนี้
บางคนอาจจะเห็นว่า หุยนี่เชอรี่ไปมาครบอาทิตย์แล้วยังไม่ทั่วอีกเหรอยังไม่ทั่วนะคะคือมันแบบมีอะไรให้เยอะมากจริงนะคะก็ รอดูนะคะว่าวันนี้เชอรี่จะพาไปที่ไหนอีกเนาะเราก็จะมีทั้งรูปแบบภาพนิ่งเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยใครที่แบบว่าไม่สะดวกดูไลฟ์ก็ไปดูเป็นภาพนิ่งก็ได้เราก็มีเหมือนกันรวมถึงถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าชอบดูแบบ real time แบบอยากสอบถามกันเลยก็เข้ามาดูเลยในช่วงชิลไลฟ์แบบนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เชอรี่ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้มาฝากเพื่อนอีกก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกัน
พรุ่งนี้มีของอะไร
น้องหมาพักได้ไหมคะเดี๋ยวอันนี้จะ
ไม่ได้ไม่ได้
สอบถามให้อ๋อ
ที่นี่ไม่ได้
ไม่ได้นะคะน้องหมา นะคะตอบคำถามคุณสุพิชานะคะคุณเอกสวยมากเลยครับใช่วิวที่นี่สวยมากขอบคุณค่ะคุณแนน <laughs> วันนี้เป็นคุณแนนนี่ชมคนแรกของวันเลยนะคะวันนี้มีแต่คนทักว่าแบบว่าตั้งท้อง <laughs> ก็มันเป็นชุดไปทะเลอ่ะมันก็ต้องผิวๆแบบนี้ <laughs> นะคะก็นี่เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเนาะนี่ด้านหลังนี้เป็นเขาตะเกียบเขาบอกว่าเขาตะเกียบมีลิงเยอะใช่ไหม ด้านบนนี้คือมีลิงเยอะเลย อยากได้ลิงอ่ะแต่ว่าลิงจักนะ <laughs> รักจริง ขายของ <laughs> นะคะก็นะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะทางด้านนี้ก็จะเป็นหาดเขาตะเกียบเขาตะเกียบ แล้วก็บรรยากาศที่พักทั้งหมดนี้ก็คือบ้านกางมุ้งนั่นเอง ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็กริ้งเข้ามาได้เลย ข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ในแคปชั่นแล้ว แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ตอนนี้เริ่มมีความสนใจหัวหินแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราชิลไลฟ์ตะลุยหัวหินในเทปต่อไปนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วก็ยังมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเชอรี่ชิลไกด์และพวกเราชิลไปไหนเนี่ยจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปพร้อมบรรยากาศทะเลฟินๆและสวัสดีค่ะ